หลงวกวนเรื่องซ้ำๆ เดอะแมทริกซ์ ถาม คุณนพครับ เป็นไปได้ไหมครับที่ทำให้เราเหมือนติดอยู่ในเวลา ไม่มีเวลาเหมือนเริ่มแล้วก็กลับมาที่เดิม เพียงแค่เราลืมชั่วขณะ พี่จะเข้าใจไหมเนาะ <laughs> ตอบ ก็เราติดอยู่ในเมทริกซ์แห่งกาลเวลาอยู่แล้วจริงๆนี่ นั่นล่ะครับ <laughs> เราเล่นเรื่องราวซ้ำๆ เพราะพลังงานอารมณ์เก่าๆที่ตกค้างมาหลายหมื่นพันชาติ ได้ก่อร่างสร้างเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์เพื่อให้เราได้ผ่านและยกระดับจิตขึ้นไปเรื่อยๆ เราจึงรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เราพบ เจอมันเป็นอารมณ์เดิมๆนี่นา เพียงเปลี่ยนเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนสถานที่ไปเท่านั้นเอง เมื่อพลังอารมณ์เรายังไม่ผ่านยังไม่อาจทำให้เป็นกลางได้ เหตุการณ์นั้นก็จะวนกลับมาจนแล้วจนเล่า วนจนเราผ่านได้นั่นแหละครับ ใครไม่ผ่านก็ข้ามภพข้ามชาติกันเลย ก็เราไม่เคยตายได้จริงๆนี่ เรามีเวลาเล่นซ้ำไม่มีวันหมด เวลาอยู่แล้ว เช่นฉันขี้หึง ไม่ยอมคน มันอึดอัดขัดใจ มันไม่ได้อย่างใจ มันต้านผลัก ไม่อยาก ไม่ชอบ วันใดยอมรับเข้าใจอย่างศิโรราบ ได้นั่นแหละครับ คือผ่านละ เราก็จะสู่บทต่อไปและต่อไป ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ